เรียบร้อยเราดูฟิตขึ้น
ผีเวน ลากไปหาพี่โด
มีคนเหรอ
มีคน
มีคน
ได้เล่นเลย
พี่เราสามแล้วเว้ย เย้ยไปอยู่ข้างบน
จะเห็นได้อยู่ข้างบน
มันเห็นหนูแล้ว มันเห็นหนูแล้ว มันอยู่ข้างบนพี่เลยอะ
เอออยู่ข้างบนพี่แหละ
ยิงทะลุได้ปะ
อืม
ยิงทะลุได้ปะ มันยิงทะลุลวดได้ปะวะ
ได้
ยิงได้ยิงได้แต่ว่า SIDA ระวังนะมันจะมันมันจะบางทีจะไม่ทะลุแล้วผีจะมาหาเรานะ เตือนไว้ก่อนถ้ามันไม่ตายอ่ะ
มันเห็นอยู่ในหัว มันอยู่บนหัวหนูเลยอะ
แล้วแล้วมันเห็น SIDA ไหม
เราอยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่อยู่หัวโดเลยตอนเนี้ยอยู่บนหัวโดเลย
อยู่บนหัว อยู่บนหัวหนูเลย
โอเค
เราต้องเอาผีก่อนนะพี่
เอาผีเอาผีเอามีดตีเออ มันน่าจะไปตรงบันไดทางลง
ใช่ใช่
แต่ SIDA วิ่งซะเขาได้ยินแล้วมันหมดแล้วมั้งนะ
ได้ยิน ต่างคนต่างได้ยินนะพี่
ไม่มีใคร ตายไหม
ไม่ตาย ไม่ตาย
SIDA ยิง
ไหนวะ
พี่ปองตายหนึ่ง
ตายหนึ่งครับ
พี่ปองตายแล้วสุดยอด
มันก็น่าจะตายอ่ะขึ้นมาเอาหน่อยไกลแล้ว <laughs> ตายครับเรียบร้อยขึ้นไปเก็บของเลย
สวย
ตายคู่ตายคู่
สวยสวย
เฮ้ยเฮียมันมาอีกมันมาอีกพี่
สวยพี่
มันอยู่ตรง
ใจเย็นๆแอบไว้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 
มันอยู่ในเรือเลย มันอยู่ในเรือ
อ๋อเรือมาเหรอ ตายคู่ครับ
จีดา ขับเรือหนี
ไอ้เจี๊ยแพ้ปืนพกไอ้สัส <laughs> เดือดดีวะ
ขับเรือหนีขับเรือหนี
SIDA ยิงใคร
พี่มาช่วยหนูหน่อย
พี่อยู่ข้างบนเลยดิ พี่เห็นละผีมาแล้วนะ
พี่เคลียร์ผีข้างหลังให้หนูก่อนเคลียร์
หนีก่อนหนีก่อนหนีได้ หนีได้เดี๋ยวมาก่อน
พี่พี่ดูอยู่ข้างบนแป๊บนึง
ไอ้เชียระเบิดมาแจก
แตกหนึ่ง
จะวางแม่ง
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งเคลียร์ผีให้หนูหน่อย
สวย
รออยู่พี่รออยู่